มารี เบิร์นเนอร์ นางเอกสาวสวยรับบทแสดงหนังฟอร์มยักษ์ค่ะ สุดยอดหนังฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปี 2020 นะคะ Wonder Woman 1984 มาแล้วค่ะ หนังฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปีของนางเอกสาวแสนสวยมารี เบิร์นเนอร์นะคะ หนังฟอร์มยักษ์อลังการ ซึ่งนางเอกสาวแสนสวยมารี เบิร์นเนอร์ ก็นำแสดงเป็น Wonder Woman นะคะ ติดตามชมดูนะคะ ความสามารถความเก่งของเธอค่ะ สวยสตรองจริงๆเลยจ้า ใครที่คิดถึงอย่าลืมไปชมผลงานการแสดงของเธอได้เลยนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ